ทีมคุณทีมผมถามนี่ดีกว่าว่า อะไร ที่เป็นอุปสรรคขัดขวางที่ทำให้ ไอ้สตาร์ทอัพเมืองไทยหรือ SME เมืองไทยเนี่ยมันไปไม่ไหวอ่ะที่เขาบอกยูนิคอร์นใช่ไหม
ครับ
ที่สสเอิร์ธประกรณ์วุฒิบอกว่าอย่าพูดถึงยูนิคอร์นเลย
ครับ ครับ
ม้านิลมังกรสักตัวยังหายาก นะฮะเอาเนี้ยอะไรที่มันเป็นอุปสรรค
อ๋ออันนี้คือประเด็นต่อเนื่องนะ
แล้วคุณทิมจะทลายมันได้ยังไงหรือสร้างโอกาสให้คนที่อยากเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ๆเนี่ย
ครับ ก็สั้นๆให้เห็นภาพถ้าเกิดเราอยากมียูนิคอร์นเนี่ยมันต้องมีคนที่ไปสู้กับเสือนอนกินก่อน ต้องไปสู้กับเสือนอนกินนะครับต้องไปสู้กับ ช้างราชการตัวใหญ่ๆที่ต้องพูดให้ชัดนะเพราะว่าหมายถึงระบบนะ <laughs> ไม่ได้หมายถึงคนใดคนหนึ่งแต่การที่มีกฎหมายเยอะมีการที่จะต้องบริหารแต่ละกระทรวงการขอใบ permit แต่ละที่ยุ่งยากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากเห็นว่าประเทศไทยมียูนิคอร์นใหญ่แล้วเราทำแอปพลิเคชันมาซึ่งแอปพลิเคชันหนึ่ง แต่ถูกเสือนอนกินเอาไปจัดการหมดใช่ไหมครับผมเองก็เคย มีประสบการณ์เป็นผู้บริหารเกี่ยวกับอุตสาหกรรมแอปเทคโนโลยีที่เป็นยูนิคอร์นอยู่เหมือนกันตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าการที่จะต้องลงไปแต่ละในพื้นที่เพื่อที่จะให้การคมนาคมในแต่ละจังหวัดมีตัวเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นสงขลาไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีเจ้าถิ่น ที่ต้องเป็นเจ้าถิ่นที่จะต้องส่งส่วย ให้กับ คนใหญ่คนโตให้กับตำรวจให้กับทหารอยู่ในแต่ละพื้นที่ถ้าใครไปที่ภูเก็ตเนาะแล้วก็จะออกจากสนามบินไปที่โรงแรมก็จะประมาณ1,000 1,100 1,200ต่อเที่ยวนะครับแล้วถ้าเกิดมีกระเป๋า2ใบก็โดนไปอีกอย่างละ100เป็น 1,300 เพราะฉะนั้นพอเราเอาเทคโนโลยีเข้ามาใส่ปุ๊บเราไปทำลายหม้อข้าวเขา ลูกปืนมาหาผมที่โรงแรมเลยนะ อันนี้เรื่องจริงมีคนเอาลูกปืนใส่ซองจดหมายส่งมาหาผมที่โรงแรมเลยนะเพราะว่าเรากำลังไปทลายหม้อข้าวเขาภาคเหนือก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันภาคกลางก็เหมือนกันพอศึกษาเข้าไปเรื่อยๆการที่เราจะมีแอปพลิเคชันดีๆสักอันหนึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นไทยหรือประเทศเนี่ยมันต้องพร้อมชนกับเสือนอนกินในแต่ละพื้นที่ไทยที่จะสามารถที่จะสู้กับ ธนาคารใหญ่ๆ ที่สามารถทำ digital payment ได้ดีกว่าของเราจนกระทั่งเราหายไปหรือใครที่พร้อมที่จะชนกับเสือนอนกินที่เป็นเจ้าถิ่นในแต่ละที่ที่เป็นบ้านใหญ่ในแต่ละพื้นที่ที่เขาไม่ยอมเพราะว่าการที่มีการคมนาคมแห่งมันทำให้เขาชาร์จได้ละ
ครับ
พอเราเข้าไปใช้เทคโนโลยีเข้าไปช่วยซึ่งเทคโนโลยีนี้ก็ต้องพูดให้ชัดนะเป็นเทคโนโลยีเพื่อที่จะทำให้เกิดความเท่าเทียมถ้าเราอนุญาตให้กลุ่มคนนี้เข้ามาถึงเทคโนโลยีได้กลุ่มคนเก่าเราก็ต้องไม่ลืมเช่นเดียวกันยกตัวอย่างที่ฟิลิปปินส์บอกว่าจะทำรถรุ่นใหม่เข้ามาอยู่บนเทคโนโลยีได้5คันต้องมีแท็กซี่อยู่1คันตลอดเวลาหรือ2คันตลอดเวลาทำให้บนแอปเนี่ยความเท่าเทียมมันเกิดขึ้นไม่ว่าคนเก่ากับคนใหม่แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านเราเนี่ยถ้าจะสู้กับการคมนาคมที่เป็นเสือนอนกินในแต่ละจังหวัดเนี่ยถ้าใคร อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ที่ระบบการคมนาคมไม่ดีจะเข้าใจผมเลย พูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเสือที่อยู่ในระบบที่ต้องจ่ายส่วย เพราะอะไรที่ยิ่งกฎหมายเยอะ มันก็จะเป็นดุลพินิจในการที่ต้องจ่ายใต้โต๊ะ อันนั้นก็คือ ระบบราชการใช่ไหมครับ
ใครมีเส้น
ใครมีเส้นได้ก่อน
ก็เหมือนมีคนเขียนเอกสารให้
มือใครสาวยาสาวเอา
แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเส้นก็ตีกลับไปตีกลับมาตีกลับไปตีกลับมาเหมือนขัดขวางมือไม่ให้มึงทำให้ได้นะ
และนั่นก็คือสาเหตุที่ทำไมท่านต้องเลือกก้าวไกลเข้าไปเป็นรัฐบาลครับ เรามีนโยบายครับ คุณไหมสิริกัญญาหัวหน้าพรรคปาร์ตี้ลิสต์เบอร์3เนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการเขาทำเรื่องมาเลยครับว่าพวกเกี่ยวกับกฎหมายหลายฉบับที่ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว แถมยังเป็นช่องทางให้เกิดการเรียกส่วยใต้โต๊ะด้วย เพราะว่าขอไป 10 วันแล้วคุณยังไม่ผ่าน 20 วันก็ยังไม่ผ่าน ต้องไปถามเขามันมีอะไรผิดปกติ อ๋อ มันมีค่าน้ำชานิดหน่อย 3 1,041 47 ฉบับ ซึ่งเป็นกฎหมายที่เราสามารถที่จะกิโยตินได้ทันที
ไปยกเลิก
ไปยกเลิกได้ทันที
พูดง่ายๆนะฮะ
แล้วก็
อย่างนั้น เนี่ยก็ต้องคือเราต้องปรับความเข้าใจนิดหนึ่งนะในยุคของรัฐประหารใช่ไหมจำได้ไหมที่เขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาผ่านกฎหมายเป็นร้อยฉบับเขาชอบคิดว่าออกกฎหมายเยอะๆดีนะจริงๆแล้วตรงนี้เป็นมายาคตินะฮะจริงๆในยุคนี้จะต้องตัดหรือยกเลิกกฎหมายที่ไม่จำเป็น
ครับ
นะ
ก็จะกลายเป็นเครื่องมือในการที่จะต้องใช้ดุลพินิจแล้วดุลพินิจเนี่ยเป็นส่วนผสมของคอร์รัปชันที่ดีที่สุด ฉันจะให้คุณดีหรือฉันจะไม่ให้คุณดีในฐานะที่ผมเป็นอดีตข้าราชการมาก่อนเนี่ยผมเข้าใจว่าบางใบเนี่ยควรที่จะใช้แทนกันได้เนี่ยแทนที่จะขอเป็นใบอนุญาตเปลี่ยนเป็นการจดแจ้งแทน ถ้าต้องขออนุญาตก็คือต้องรอเขาดุลพินิจเขาแต่ถ้าแค่จดแจ้งผมเพื่อนเท่าพิภพอยากจะต้มเหล้าตามกฎหมายใหม่ที่อนุญาตแล้วก็แค่จดแจ้งพอแต่ถ้าเกิดขออนุญาตเนี่ยมันก็เหมือนกับมันแค่ลดกำแพงเก่า แล้วก็สร้างกำแพงใหม่ด้วยดุลพินิจของผู้มีอำนาจ
ครับ
เพราะฉะนั้นอะไรแบบนี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะทำให้การลงทุนกลับเข้ามาเยอะมากขึ้นนะครับความสนใจกลับมามากขึ้น แล้วก็ทำให้ดุลพินิจน้อยลง แล้วก็ทำให้ความต้องการที่จะสร้างธุรกิจใหม่เนี่ยมาเกิดขึ้น แต่ผมว่าอันนั้นมันแค่ฝั่งซ้ายอย่างเดียว ฝั่งของอุปทานอุปสงค์ฝั่งของ supply อย่างเดียว แต่ฝั่งของ demand เนี่ยหลายคนผมคุยกับทูตญี่ปุ่นที่ลงทุนเลือกระหว่างไทยกับเวียดนามเนี่ยหรือจะทำสตาร์ทอัพหรือไม่ทำสตาร์ทอัพจะลงทุนหรือไม่ลงทุนเนี่ยเขาจะต้องดูว่าเศรษฐกิจภายในประเทศมีมากแค่ไหน เศรษฐกิจฐานรากทำได้ไหม ถ้ามาลงทุนที่ EV ที่ประเทศไทยสามารถที่จะขายในประเทศได้หรือเปล่า มันมี domestic demand หรือเปล่า นั่นคือสาเหตุของพรรคก้าวไกลที่บอกว่าแล้วต้องรีดงบกองทัพมาทำงบเศรษฐกิจฐานรากโดยเร็ว